เก็บเห็ดผลขมกันครับ นี่เอ้ย ดอกเห็ดขมไหม ปลาทางเพชรบุรีนะครับ ดอกเห็ดขมดอกนี้ไหมครับปื๊ด สิสิไปดอกไงบ่นี่พี่น้อง ออกห่างๆเด้อครับแต่ว่า อันดอกงามงาม มันก็เป็นแต่ ทายอยู่เด้พี่น้องมันงามมันใหญ่ หกโมงเด้อครับมันมาแจ้ง ก็เลยได้เปิดไฟ ชึบ อู้ดอกเห็ดขม มีแต่ดอกม่วงๆนะครับเบิ่ง เป็นก้อนเลย นี่ครับ อือหือ เฮ้ย เบิ่งครับอยู่ใน เงาไม้ ดอกม่วงๆสิวันมันสิเหลียวบ่เห็น เดี๋ยวลายเลยครับ มีดอกใหญ่ เห็ดบานงามครับเพิ่นเด้อ ขาวๆ เห็ดผึ้งยูคานะครับ หมู่เดียว หมู่นี่หลายเติบ ห่วย น้องเห็ดผึ้งขมครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับเนี่ย จังหวัดเพชรบุรีนะครับพี่น้องออกไหมครับเห็ดขมผึ้งออกไหมออกทุกป่าครับละแวกใกล้เคียง ผู้ใดมักป่าใดก็ไปป่านั่นครับลองไปเช็คกันเบิ่งช่วงนี้กำลังออกเลยครับ